เข้าสวนไม่ได้มาทำงานนะคะ มาเก็บของกิน อ่ะ เก็บ เดี๋ยวให้พี่เอกินมั่ง <laughs> แบ่งๆกัน ข้างบนนู้นด้วย ข้างบน ข้างบนสุดเลย อันที่ใหญ่เอาไว้ทำพันธุ์ เออ แล้วที่เก็บไปอ่ะ ได้ทำพันธุ์ยัง ฮะ ที่มาเก็บไปอ่ะ นู่นนะ ข้างบนสุดเลย
เออเดี๋ยวให้เก็บ
พอแล้ว แค่พอกิน
ก็แค่พอกิน
นู่นๆข้างบนด้วย เอาแค่พอพอกินจริงๆนะ
เออก็แค่พอกิน
เออ เอาผักมาปลูกที่นี่ได้ไหมอ่ะ น่าจะดีนะ
เค็มเค็มพี่เอบอก
ดินมันเค็มใช่ไหมอ่ะ
เค็ม
ข้างบน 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 โอเค พาไปชมต้นไม้ไหม อืม